ช่วงนี้เราจะไปกันที่สายของพลตรีคุณหมอเหรียญทองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะออกมาเป็นแม่ยกคนสำคัญเลยของไทยภักดีในการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่จตุจักรแล้วก็บอกว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะอย่างไรคุณหมอก็จะตั้งศูนย์มะเร็งที่นั่นไปติดตามเรื่องศูนย์รักษาโรคมะเร็งกับคุณหมอเหรียญทองสวัสดีคุณหมอเหรียญทองค่ะ
สวัสดีครับคุณอัญชลีและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ ตกลงเรื่องศูนย์มะเร็งเราเริ่มจะเริ่มต้นยังไงจะไปยังไงคะคุณหมอ
ครับ เป็นความตั้งใจที่จริงๆก็ความตั้งใจมันมานานแล้วนะครับเพราะเป็นปัญหาเป็นโรคร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นความเป็นความตายแล้วก็การเข้าถึงของการรักษามะเร็งเนี่ยมันมันมันยากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมประกาศว่าภายหลังจากวันที่เลือกตั้งคือสามสิบมกราคมภายในเก้าเดือนก็คือภายในสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับนะครับโรงพยาบาลมงกุฎนะซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำเขตพื้นที่หลักสี่จตุจักรเนี่ยนะครับในเขตตอนเหนือของกรุงเทพเนี่ยจะเปิดรักษาศูนย์โรคมะเร็งตัวนี้ให้สมบูรณ์แบบทั้งมีทั้งฉายแสงรังสีรักษาฝังแร่ใส่แร่นะครับการให้เคมีบำบัดซึ่งมันทำกันอยู่แล้วนะครับนะครับจะทำให้ได้ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ สิ้นเดือนตุลาคมนี้ภายในปีนี้
ครับ ไม่ว่าไม่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการหาสงหาเสียงให้กับไทยภักดีนะครับ
ค่ะ
นะครับเป็นความตั้งใจที่จะช่วยประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเป็นเป็นศูนย์มะเร็งทุกทุกรูปแบบเลยถูกไหมคะ
ครบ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 สมบูรณ์แบบครับครับครบสมบูรณ์แบบ
ครบวงจร ค่ะ
ให้กับผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ทุกทุกสิทธิ์นะครับคือสิทธิ์บัตรทองก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันเป็นภาระค่าใช้จ่ายสูงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนยากไร้นะครับอันนี้จะได้เข้าถึงการรักษาครับ
ค่ะ อืม ค่ะอ๋อสิบบัตรทองก็ได้เหรอคะ
ครับเข้ารักษาหมดเลยครับนะ
ค่ะ
คือทำทำตอบตอบตอบสนองนโยบายท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยนะครับ
ค่ะก็ในกรณีไหนรัฐมนตรีนโยบายรัฐมนตรีสาธารณสุข
นโยบายรัฐบาลนะ Cancer Anywhere นะครับ ครับ
อ๋ออ๋อ
ที่ประกาศไว้นะครับแล้วก็เราตั้งใจจะตั้งใจสนับสนุนอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะคือหมายถึงว่าครบวงจรนี้ตั้งแต่เริ่มต้นตรวจ ถ้าเจอก็ผ่าตัด
ครับ
ใช้แสงคีโม
ครับครบถ้วนหมดครับ
แล้วก็ follow
สมบูรณ์ครบถ้วนครับ
สมบูรณ์ครบถ้วนเลย
ครับครับ
ศูนย์จะตั้งอยู่ตรงจุดไหนคะคุณหมอเหรียญทอง
อยู่ที่โรงพยาบาลครับที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาล
อ๋อที่โรงพยาบาล
ความยากอยู่ที่ตรงเครื่องรังสีรักษาครับการฉายแสงครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราทำเราทำสถานที่เตรียมไว้หมดแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้ไวมาก
นะครับครับเป็นห้องคอนกรีตหนาๆกันรังสีเนี่ยนะหนาสองเมตรครึ่งเนี่ยเราได้สร้างไว้เสร็จอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สั่งซื้อเครื่องมือเท่านั้นนะครับ
ค่ะอะไรที่ทำให้คุณหมอตัดสินใจจะตั้งศูนย์รักษามะเร็งครบวงจร
คือจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยมันเราเจอคนไข้โรคมะเร็งทุกวันแล้วก็เจอหนักทุกวันนะครับความพี่สาวผมก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกเพื่อนฝูงผมเนี่ยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเยอะมาก นะครับวันๆเนี่ยก็มีคนรู้จักก็ฝากคนไข้มะเร็งมาเยอะมากคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันเป็นเป็นโรคร้ายแรงที่มันคุกคามชีวิตของคน
ค่ะ
คนในโลกเลยนะฮะไม่ใช่ว่าคนไทยเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นความความตั้งใจอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ
อื
แต่แต่ต้องทำยังไงที่ให้ผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสยากไร้นะครับไม่ใช่เฉพาะเขตหลักสี่เลยนะครับไปถึงทั้งต่างจังหวัดทั้งกรุงเทพนะครับผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสให้เข้าถึงการรักษาครับ
ม ค่ะคุณหมอเป็นโรงพยาบาลเอกชนคุณหมอตั้งศูนย์มะเร็งเองเนี่ยด้วยด้วยทุนของตัวเองเลยถูกไหมฮะ
ครับคืออย่างเงี้ยคุณคุณอัญชลีการลงทุนโดยเฉพาะศูนย์มะเร็งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเครื่องฉายแสงรักษามะเร็งเนี่ยมันเป็นร้อยกว่าล้านนะฮะนะครับ
ค่ะ
แล้วยังไม่รวมค่าก่อสร้างยังไม่รวมบุคลากรคือการลงทุนตรงนี้เนี่ยมันไม่คุ้มทุนหรอกครับเราเรียนดีกันตรงๆไม่คุ้มค่านะครับถ้าไปคิดในเชิงธุรกิจนะครับนะครับแต่ถ้าเราคิดในในเชิงการ
ค่ะ
ความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มค่านะครับ
อืมอืม
แล้วก็วันๆเราทุกวันนี้ผมต้องส่งต่อคนไข้ไปโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์หรือศูนย์มะเร็งต่างๆจำนวนมากอยู่แล้วซึ่งคนไข้เนี่ยเวลาให้เคมีบำบัดเสร็จแล้วส่งไปต่อไปฉายแสงอีกที่หนึ่งมันสาหัสสากรรจ์นะครับไหนจะต้องเดินทาง ลำบากมากครับเรื่องนี้นะครับร่างกายก็แย่อยู่แล้วต้องมาเสียเวลาเดินทางเราก็ทำทำทำไปให้เป็น
อืม
one stop จุดเดียวให้มันเสร็จเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความตั้งใจอยู่เดิมนะครับแล้วก็แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอค่ะจะถามเลยไปนิดนึงถึงถึงโรงพยาบาลสนามตอนนี้ก็เออศึก
เอา เต็มหมดครับเต็มหมดตอนนี้มีมีคนไข้คนไข้โควิดเนี่ยนะครับอยู่ทั้งหมดสี่ร้อยกว่าเตียงนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าสถานการณ์เที่ยวนี้เนี่ยผู้ป่วยอาการ
ศึก โอ้
อาการวิกฤตรุนแรงเนี่ยน้อยน้อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับในไม่เหมือนปีที่แล้วเนี่ยทั้งทั้งคนไข้เยอะทั้งคนไข้อาการหนัก
ค่ะ
หนักต้องใส่ท่อหายใจเยอะไปหมด
อืมค่ะ
เที่ยวนี้น้อยมากครับเที่ยวนี้น้อยมากแต่มีแต่ผู้ป่วยติดเชื้อเยอะไม่น่ากลัวครับ
อืมก็ยังมีโรงพยาบาลสนามอยู่
นะครับ ครับยังมีอยู่
ค่ะ
ยังยังไม่เคยหยุดเลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมปีที่แล้วที่เปิดโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินแล้วก็อีกหลายโรง
พฤษภาค่ะยังอยู่
นะครับถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายคุณหมอเองหมดเลย
อ๋อไม่ใช่ครับคือเราเรามีค่าใช้จ่ายแต่เราเราเราเบิกจากสปสชได้ครับ
สปสช อ๋อ
ครับรัฐบาลจ่ายครับต้องถือว่ารัฐบาลจ่ายให้นะครับไม่ใช่ผมจ่าย
ค่ะ ค่ะถามสุดท้ายถามคุณหมอหน่อยค่ะ
ครับ
ผัวเมียคู่นั้นมาหาคุณหมอแล้วยังฮะ
คู่ไหนครับ
คู่ที่ไปยืนไหว้ปลกปลกที่สี่แยกอะค่ะ
อ๋อผมไม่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 ทราบครับผมคู่คู่ไหนไม่ทราบที่
ศิระศิระและมาดามหลี
อ๋อผมไม่ไม่ได้สนใจเขาหรอกครับ ครับไม่ได้สนใจครับ
ถ้าเขาถ้าเขาแวะมาหานี่เป็นไรฮะ
ก็ไม่ให้ไม่ไม่ให้ราคาครับไม่ให้คุณไม่ให้ไม่ไม่ไม่ผมผมไม่สนใจไม่ไม่สนใจ
อืม ค่ะ
ภรรยาไม่เกี่ยวนะครับสามีผมไม่ให้ความไม่ให้คุณค่าครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะนายแพทย์เหรียญทองค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอัญชลีครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็เป็นคุณหมอเหรียญทองแน่หนากับศูนย์รักษามะเร็งนะคะวันนี้ราชกิจจาประกาศสภาตั้งกรรมาธิการกาสิโนเนี่ยหกสิบคนศึกษาเรื่องกาสิโนอย่างจริงจังแล้วก็อาจารย์อัษฎางค์ยมนาคเนี่ยบอกว่าถ้ากรณีสาธิตธรรมศาสตร์เนี่ยจะให้อาจารย์ดรธงชัยซึ่งเป็นอาจารย์ประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นคนกำหนดหลักสูตรวิชาประวัติศาสตร์ในสาธิตธรรมศาสตร์ระวังเถอะอนาคตของชาติล่มจมแน่นอนนะคะแล้วก็ วันนี้เนี่ยจีนได้พบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่เชื่อมโยงกับโอลิมปิกสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วจีนก็ผุดกระแสความนิยมของสะสมและผลงานศิลปะในรูปแบบของดิจิทัลแล้วนะคะส่วนทางด้านของการเปิดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวนั้นจีนใช้เวลาสามปีเต็มๆกับการรังสรรค์การแสดงพิธีเปิดโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งโดยเป็นฝีมือของจางอี้โหมจางอี้โหมเนี่ยถูกใช้บริการในเรื่องของการเปิดงานใหญ่ๆประจำชาติจีนหลายครั้งแล้วนะคะซึ่งโอลิมปิกคราวก่อนนั้นที่เป็นรูปฝ่าเท้าวิ่งบนโลกนี่ก็จางอี้โหมค่ะจางอี้โหมนี่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่ชื่อดังมากนะคะใช้เวลาสามปีเลยทีเดียวในการที่จะเตรียมการซึ่งจะเป็นมีความเป็นลักษณะของศิลปะยุคใหม่ใส่เทคโนโลยีเอฟเฟกต์เข้าไปนะคะต้องติดตามชมนะคะเขาบอกรายละเอียดของการเปิดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปีนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากแล้วจีนเก็บเป็นความลับมากเลยนะคะสุดท้ายค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะนะโอลิมปิกฤดูหนาวปีนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากเพราะว่าจีนเนี่ย จัดงานอย่างใหญ่โตสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนส่งสารผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ชวนชาวโลกที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่ปักกิ่งซึ่งเป็นเมืองแห่งสองโอลิมปิกพร้อมให้คำมั่นว่าโอลิมปิกที่จะเปิดฉากขึ้นในวันพรุ่งนี้จะเป็นโอลิมปิกที่ปลอดภัยและงดงามผู้นำจีนบอกว่าจีนเข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอย่างแข็งขันมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ซึ่งคราวนั้นมีสโลแกนว่า One World One Dream และต่อเนื่องจนถึงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสอง ที่มีสโลแกนว่า Together for a Shared Future และในโอกาสที่โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ทั่วโลกต่างจับตามองที่จีนซึ่งจีนพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะชวนทุกคนให้ร่วมชมการแข่งขันผ่านทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันและปีนี้เป็นปีเสือในปฏิทินจันทรคติโดยเสือเป็นสัญลักษณ์ของพลังและความกล้าหาญซึ่งผู้นำจีนก็หวังว่าเสือจะนำพลังและชีวิตชีวามาสู่การแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะพิธีเปิดนี่ยิ่งใหญ่ตระการตามากซึ่งถ้าหากว่าเป็นจางอี้โหมนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ สิบหกนาฬิกาหมดเวลาของท็อปบ่ายสามแล้วกลับมาเจอกันใหม่บ่ายสามโมงวันพรุ่งนี้แต่ว่าเที่ยงตรงของทุกวันเจอกันที่ททบห้าเที่ยงททบห้าเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วบ่ายสามกลับมาเจอกันที่ท็อปทีวีช่องเจ็ดสิบเจ็ดที่นี่นะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะอัญชลีไพลีลักษณ์สวัสดีค่ะ